อ่าสวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ รับรถเข้ามาคิวแรกเป็น Honda Brio นะครับ ติดฟิล์มมาเข้มๆเลย แล้วก็ไฟหน้าเดิมนะครับ ความสว่างหาไม่เจอเลย อันนี้คือไฟต่ำนะครับ เปิดแล้วเดี๋ยวลองปิดไฟนะครับ เปิดไฟ ไฟสูง ไฟต่ำ นะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งเป็น Bi Led รุ่น Raptor นะครับ แล้วก็จะสว่างกว่าเดิมขนาดไหน สวยงามขนาดไหน เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ ขออนุญาตไปติดตั้งก่อนนะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็น Bi Led รุ่น Raptor วี สอง นะครับ หกสิบแปด วัตต์ อ่า เดี๋ยวเรามาดูไฟข้างนี้ครับ เนี่ยเข้ากับรถเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆจะใส่ เจ็ด ดี นะ แต่ว่าใส่วงแหวนตัวนี้มันเข้ากับรถมากกว่า ดูแบบเรียบร้อยนะ เพราะเจ้าของรถเป็นผู้หญิงด้วย นะฮะ ดูความสว่างของไฟหน้าเทียบกับตอนมาเห็นไหม คนละเรื่องนะครับ ปิดไฟครับ เปิดไฟ ไฟสูง ไฟต่ำ มาดูไฟหรี่บ้างนะครับ เวลาเราเปิดไฟหรี่มันก็จะเป็นวงแหวนน่ารักน่ารักแบบนี้นะ ทั้งสองข้าง ดูสมส่วนกับโคมนะฮะ เดี๋ยวลองปิดไฟหมดเลย เราก็จะดูมีมิติเหมือนรถเดิมๆมากกว่านะครับ ไม่ ไม่ได้แบบโฉงฉางว่าเป็นแต่งไฟหน้านะ ดูเรียบร้อย คลีนคลีน โอเค ใครสนใจทำไฟหน้ามีปัญหาเรื่องไฟไม่สว่างก็ปรึกษาได้นะครับ ทำได้ทุกรุ่นเลย สวัสดีครับ